หนึ่ง สองข้างเดียวก่อนนะ สาม สี่ ตัวตรง ห้า
ต้องย่อขาปะ
ขึ้น หกย่อด้วยครับ เจ็ดย่อนิดเดียวนะ แปด เก้า 10ขึ้น11ขึ้น 12 13แล้วนิดนึง14ตัวตรงตัวตรงหน่อย15เปลี่ยนข้าง เริ่มขึ้นอึ๊บ หนึ่งตัวตรงตัวตรง สองสะโพกหลังสะโพกหลัง สามย่อด้วยย่อด้วย สี่ย่อสะโพกหลัง ห้าย่อย่อย่อ หกอย่างงอขา เจ็ด แปดย่อด้วยย่อด้วยล็อกขาเก้าอย่าบิดหัวเข้า10บิดเอว ขึ้น12 13 14 15โอเค